วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ฟรีเครื่องทิ้งไว้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับอ่ะก็อย่างแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองต่อ เข้าเครื่องแบบปกติดูก่อนนะครับอ่ะผมก็อย่างแรกก็เอาลบเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องก่อนอ่ะ หลังจากนั้น ก็เอา สายบวกนะครับ ก็ต้องต่อสายเส้นหนึ่งนะครับคีบปุ๊บเข้าบวกแล้วก็เข้าไปที่สวิตช์ตูดปั๊มนะครับ สวิตช์ตูดปั๊มก็จะมีเสียงทำงานอยู่นะครับเราก็ต่อเข้าไปเลย ที่สวิตช์ตูดปั๊ม อ่า หลังจากนั้นเราก็จะสตาร์ทเครื่องกันนะครับก็ใช้คู่บวกเนี่ยจิ้มมาที่ไดสตาร์ทนะอ่ะ อ่าโอเคตอนนี้เครื่องเราก็ติดแล้วนะครับ ติดได้เร่งได้ปกตินะครับ โอเค อ่าแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราดึงขั้วลบออกเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันก็จะดับนะครับอ่าพอดึงปุ๊บ เครื่องมันก็จะดับนะครับเวลาดึงขั้วลบหรือว่าขั้วบวกออกเนี่ยเครื่องก็จะดับทันทีเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะมีวิธีการยังไงนะครับ ให้ดึงขั้วลบกับขั้วบวกออกเนี่ยแต่เครื่องยังฟรีได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็มีหลอดไฟนะครับแล้วก็สายไฟอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันดีกว่า อย่างแรกนะครับเราก็ต่อเหมือนเดิมเลยแล้วก็เอาลบเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องเลยนะครับต่อเหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่บวกนะครับ บวก อ่ะบวกเข้าไปที่ตู้ปั๊มนะครับเข้าที่ตู้ปั๊มเลยเหมือนเดิมอ่า อ่าแต่ตอนนี้เราต้องเอาสายไฟที่เราเตรียมมาเนี่ยเข้าไปที่ ตู้ปั๊มอีกเส้นหนึ่งนะครับ เข้าไป เข้าไปที่ตู้ปั๊ม อ่านี่ก็พันไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็โยงไปหาที่ไดชาร์จเลยนะอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อไดชาร์จกันดีกว่า ก็สวิตช์ตู้ปั๊มก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันดีกว่าผมก็จะใช้หลอดไฟนะครับเข้าไปที่ตู้ไดชาร์จนะครับอ่าเข้าไปปึ๊บ เข้าไปเลย อ่าก็จะต่อตู้ไดชาร์จก็ต่อแบบนี้นะครับเข้าสองเส้นหลังจากนั้นเราก็จะใช้สายสีขาวเนี่ยมาเข้าหลักตรงนี้นะครับอ่าเข้าไป ปึ๊บ อืม ตรงนี้ก็จะเข้ากับหลักตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ ที่เราต่อจากสวิตช์ตู้ปั๊มเนี่ยมาเข้าตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเข้าชนกัน สามสี่ เส้นเลยนะครับตรงนี้อ่าเราก็จะต่อพอโดนปุ๊บไฟมันก็จะติดนะ อ่าไฟก็จะติด แสดงว่าเราต่อทู่นะครับถ้าเกิดไฟติดเนี่ย เออ โอเคตรงนี้ก็จะมารวมกัน สามสี่ เส้นเลยครับอ่าแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับแล้วก็ดึงขั้วลบออกดูว่าเครื่องจะดับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ก็ โอเคแล้วจากนั้นเราก็มาสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับเหมือนปกติเลย อ่ะเอาแล้วนะ เราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยปึ๊บ อุ้ย โอเคเครื่องก็ติดแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เครื่องเราก็ติดแล้วนะครับก็มาดูหลอดไฟตรงนี้นะครับ พอเครื่องติดเนี่ยเครื่องทำงานเนี่ยไดชาร์จมันหมุนใช่ป่ะหลอดไฟมันก็จะดับ อ่าอันนี้ก็คือไดชาร์จเนี่ยใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลอดไฟไม่ดับเนี่ยแสดงว่าไดชาร์จเนี่ยของเราใช้งานไม่ได้นะครับอ่าต่อมาเนี่ยเราจะลองมาดึงขั้วลบกับขั้วบวกออกนะครับดูซิว่าเครื่องจะดับหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับก็ผมก็ดึงขั้วลบออกกันเลยนะครับอ่ะปึ๊บ อ่านี่ขั้วลบออกแล้วนะครับก็ไม่ดับนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดึงขั้วบวกด้วยนะครับสวิตช์ตุ๊ดปั๊มดูนะครับว่าดับหรือเปล่าอ่ะโอเคนี่ก็ไม่ดับแล้วอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องของเราก็สามารถฟรีได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่นะครับอันนี้เครื่องเราก็ฟรีได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เครื่องเราก็ฟรีได้เลย เออโอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้เราก็ไม่ต้องใช้แบตแล้วฟรีเครื่องทิ้งไว้ได้เลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ